ก็ไม่รู้ว่ามันจะตายไม่ตายไม่รู้นะ
ในเมืองอุดรนะครับขับไป
ซื้อไว้ก่อน
เดี๋ยวขวามือจะมีร้านส้มตำชื่อดังดังมาก
อ๋อครับมี คุณน้องชายบอกว่าจะมีร้านส้มตำชื่อดังอร่อยมากก็น่าสนใจนะครับ
ที่ซื้อส้มตำมาทุกวัน
เผื่อจะมีลาบเลือดไม่ใช่ไม่ใช่ลาบเลือด
เจ๊ไก่เจ๊ไก่ดังมากแต่ว่าแต่ก็เผ็ดมาก
อ๋ออ๋ออ๋อเจ๊ นี่ร้านส้มตำเจ๊ไก่เนี่ยเป็นร้านดังของอุดอำเภอเมืองอุดรนะฮะ
เอาเจ๊ไก่ใช่ไหม
น้องบอกว่าอร่อยมากแต่ก็เผ็ดแซ่บมากฮะเผ็ดไฟแลบผมก็
แซ่บอีหลีเจ๊ไก่ ของดีเมืองอุดร
นะ
หมายถึงขนาดมีสาขาที่กรุงเทพอ่ะ
โอ้มีสาขากรุงเทพ
อ๋อเหรอ
ใช่
มีสาขากรุงเทพแสดงว่าต้องใช้ได้นะ
โอ้ดูที่จอดรถก็สิ
แต่วันนั้นชอบที่บึงการอร่อยมากเลยอ่ะที่ร้านนั้นอ่ะ
ว่างเลย
ร้านที่ก็กินลาบเนื้ออร่อย แต่เมื่อวานลาบหมูก็ไม่ก็พอทานได้แต่ก็ไม่ถึงกับอร่อยมาก เมื่อวานร้านริมโขง นี่ฮะพาเที่ยวพาทัวร์นะฮะพา touring ฮะ ที่อยู่ในอุดรนะครับนะฮะ นานาชาติอุดรธานี อากาศยานนานาชาติท่าอากาศยาน
อยากที่จะพาไปเซ็นทรัล ไกลไหม
อืม
เซ็นทรัลที่นี่ก็มีใช่ไหม
มีจะบอกว่าไม่ไกลก็ได้ครับมันไม่ไกลอยู่แล้วที่อุดรมันไม่ใช่แบบไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ
ถนนใหม่แน่
มันก็จะโซนเดียวกันอยู่จะซื้ออะไร
แวะไปได้ไหม
ได้เอาอะไร
ต้องการ
แม่อยากไปเดินดูแผนกสินค้าไทยอ่ะ
อ๋ออีกนะ
ไปเซ็นทรัลเพราะมันมีแอร์ไง
อ๋อ
ดูสินค้าไทยที่ของพื้นเมืองของที่นี่เขาอ่ะ
อ๋อไม่เรือไม่เรือ
พื้นเมืองที่นี่เขามีอะไรบ้างก็จะรวบรวมมาเป็นเซ็นทรัล
แต่รู้ว่ามันไม่รู้มันนะไม่เคยจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าลองไปดูก็ได้ แต่คิดใจจะได้อย่าคาดหวังว่ามันจะมีพวกสินค้าไทยอะไรเยอะแยะนะเพราะว่า
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเข้าไปดูแล้วมันมีแอร์มันไม่ร้อนไงแล้วมันก็อยู่กลางเมืองด้วยแล้วก็เข้าไปหน่อย
เออ เออ เออ
โอ้ เออแล้วอุดรมันมีใช่ไหมแบบพวก ไอ้เสื้อผ้าท้องถิ่นนะมะไอ้ที่พวกแบบเป็นแบบเสื้อผ้าทออะเหมือนถ้าเทียบกับทางสกลใช่ไหมก็เป็นเสื้อผ้าคลาวของผู้ชายอย่างเงี้ยมันมีไหมฮะแกก็ไม่รู้หรอกจะได้ใส่กับยีนได้แต่ไม่รู้หรอก
อ๋อ เมืองอุดรไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
อุดรไม่มี ต้องไปอุบลเนี่ย
อ๋อใช่อุบลอุบลใช่
อุบลจะมีผ้าทอสกลนครผ้าย้อมครามอะไรพวกนี้ของสกล
ฮะ อ๋อโรงเรียนไทยรัฐวิทยาไม่ได้เห็นมาเป็นชาติแล้วนะฮะ
ไทยรัฐเขาเปิดโรงเรียนเยอะนะ
โอ้ ฮะฮะ
ทั่วประเทศไทย
โอ้นี่เหมือนสนามบอลนะฮะ สนามบินอุดรธานีไปสนามบินอุดรธานีได้นะครับอ่า ลอย ถึงร้านแล้วฮะใกล้ๆนะฮะ
ทางลัดเหรอ
ไม่รัดทางธรรมดาครับความจริง ถ้าจะลัดอ่ะเมื่อกี้เราแถวแถวจากปั๊มน้ำมันอ่ะเรา วิ่งวิ่งทะลุอะไรนะวิ่งทะลุสนามบิน
ทางธรรมดาเนี่ยนะ
วิ่งทะลุสนามบินอ่ะ
มันเหมือนเข้ามาในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นอาจจะลัดแต่ว่า
ครับ
ว่าคงเนี่ยจริงๆก็ได้ มันจับก็จะย้ายมาอยู่แล้วลูกแล้วอยู่บ้านที่พ่อเขาสร้างก็ได้ชั่วคราว
ไม่รู้ครับอาจจะมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เขาอยากได้อาจจะได้มีพื้นที่มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
อยากให้อยู่บ้านหลังใหญ่
น่าจะ
ร้านนี้ป่ะฮะแม่สะบันงาได้ป่ะฮะ
สบายงานนี่แหละ
ใช่ใช่
เป็นร้านเราจะมาทานเนี่ยฮะเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ